มาหมดเลยหักมาหมดเลย อย่ามาอย่ามา อย่ามาเลยลูกพี่ กระจกห่างกระจกห่าง อ้าวตั้งละไม้ตั้งละไม้ ตั้งละไม้ตั้งละไม้ ห่างลูกพี่ห่างลูกพี่ห่างห่างกระจก เบนมาเบนมาเบนมา เบนมาเลยเบนมาเลย เอาตั้งลำใหม่อีกรอบบริเวณแคบครับผม ต้องใช้ฝีมือล้วนๆครับผม ต้องใช้ฝีมือและทักษะประสบการณ์ ครับ บริเวณแคบไม่ใช่ถอยเข้าได้ง่ายนะครับผมถ้าไม่มีฝีมือ อย่ามาลูกพี่อย่ามาเลยอย่ามาเลย เอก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  อย่ามาอย่ามา อ้าวกระจกห่างลูกพี่กระจกห่าง กระจกห่างกระจกห่าง เอกเอกยาวเลยยาวเลย ยาวเลยยาวเลย เอกเอกเอก ยาวเลยยาวเลย ห่างลูกพี่ห่างยาวเลย ยาวมายาวมายาวมา ยาวเอกยาวเอก ตามเส้นเลยไหลตามเส้นเลย ไหลมาตามเส้นตามเส้น ไหลมาตามเส้นเลยไหลมาตามเส้นเลย ยาวตามเส้นเลย เรือตู้เย็นครับผม ถอยเข้าช่อง ขึ้นสินค้าครับผม อย่ามาลูกพี่อย่ามาอย่ามา ไหลไปตามเส้นเลยครับ ยาวเลยยาวเลย โอ้โหเป๊ะครับเป๊ะเลย ยาวไปตามเส้นเลยลูกพี่ชนเบาะไปเลยครับ เอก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  โอเคเดินหน้ามา เปีย เดินหน้าเปิดตู้เดินหน้าเปิดตู้ เดินหน้าประตูเลย ไหลมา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  ไหลมาไหลมา ไหลไปอีกไหลไปอีก อีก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 โว้ เดินหน้าไปตั้งลำอีกทีหนึ่ง สวยสวยสวย โอเค เปิดตู้เลย เอา ไม่พอใจก็เอามาอีกที โอเคพอแล้ว โอเคเรียบร้อยครับผม เราเปิดตู้ครับ เราโชเฟอร์เปิดตู้ครับผม เรียบร้อยครับตรงเป๊ะ เทรลเลอร์ตู้เย็นครับผม พอเขาช่องโหลดสินค้าได้เวลาโหลดสินค้านะครับตู้นี้ครับ ไปประเทศไหนไม่รู้ ครับ เจ้าที่ก็มาถ่ายซีลถ่ายอุณหภูมิเรียบร้อยแล้วครับ นะครับ ถ่ายซีลถ่ายซีลถ่ายอุณหภูมิเปิดตู้ ครับผม คลิปนี้ผม สวัสดีท่านผู้ชมแค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม